โอ้ย FC แอบมาหลอยปลูกต้นไม้อยู่นี่บอกให้พัก
อยู่ในร่ม
ฮะ
ในร่ม
อยู่ในร่ม บ่ไปแล้วนะไอ้หมอไอ้พยาบาลชุดขาวเนี่ย
ไป
ฮะ
ฮอดกันอยู่
อะไรนะคิดฮอด
ฮอดกันอยู่
โอ้ยบ่ต้องคิดฮอดหลายก็ได้
เขามีอะไรกัน
คอยเมีย ฮะ
เขามีอะไรกันอยู่
เขามีอะไรกันอยู่ <laughs> มีอะไรวะมีอะไรกันอยู่
โอ้กัน
เออคันต่อแตนต่อยตรงไหนหนูบอกแล้วอย่าไปตัดตรงนั้น
เชื่อไหมเมื่อกระถาง60 ใบ
เออ
ที่มาจาก4 กอ
เออ
เหลืออยู่แค่นี้
ทำไมอ่ะ
เอาไปต้นไม้ไปลงหมดเลยเนี่ย เก่งไหมล่ะค่อยมีความสามารถนะ
อ๋อ เก่งไปเอาในคอกพี่โคกพี่กี่มายัง
เอามาหมดแล้ว
เหรอเออเก่ง แล้วเหนื่อยไหมล่ะ
โอ้สบายมาก
สบายมาก ไหนไอ้ทำอะไรนะ วิวัฒนาการใหม่ของไอ้
อะไร
พาไปดูหน่อยสิ
ไม่ไปจะไปดูก็ไป
จะไปดูก็ไปพาไปดูหน่อยสิ และหน้าซุ้มหนูจะเอาอะไรใส่แล้วไอ้เอาออกมาน่ะ
โอ้ยอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนั่งเฉย
มานั่งเฉยๆนั่งเป็นประธานติ โอ้ยอันนั้นปลูกอะไรคุณนายตื่นเช้า
ๆคุณนายตื่น9 โมง
คุณนายตื่น9 โมง
เห็นไหม
นี่อันนี้มีมะลิด้วยนะ
นี่เลี้ยงไว้เป็น เยอะ
ยังไม่เยอะใช่ไหม ไอ้ขุดต้นหลังบ้านขุดมายังมะลิ
ไม่ต้องขุดมันไว้ตรงนั้น
เออนี่นางก็ไปขุด เออดอกกุหลาบโอ้โห FC นี่ นางไปเอาไอ้นี่ค่อยมา นี่ ไอ้เขาเรียกดอกอะไร ลิลลี่ อ่าฮะ แล้วนางก็ไปเอากุหลาบหนูค่อยออกมาไอ้ไม่เอาลงดินเหรอ
ไม่เลี้ยงในกระถางเลี้ยงง่ายกว่า
เดี๋ยวในกระถางง่ายกว่าสวยเนี่ยนี่
เห็นไหม ดูเลี้ยงข้างบนน่ะเพิ่งไปใส่ฝุ่นตัดแต่งกิ่ง
ฮะ เลี้ยงข้างบนข้างบนมันไม่ค่อยได้ดูแลมันไงแล้วนี่ก็แยกออกมาใส่กระถางไงมันก็เลยโอเคมากกว่าเอ๊ะมันชอบอยู่กระถางมากกว่าอยู่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ กระถางมันดูแลง่ายกว่า
ในกระถางและไอ้หลุมอุกาบาตนี่เมื่อไหร่จะลง โอ้ นี่เขาจัดสวนเขาใหม่เด้สิ อันนี้คืออยู่หน้าซุ้มเรือนไทย เรื่องมาหมดเลย <laughs> เอามาใส่รูไม้ไผ่ เออ ดอกลิลลี่ค่อยหมดเลย ไอ้คิดว่าอย่างนี้จะพ้นไอ้หมาปีศาจไอ้ไหม
โอ้ยไม่กล้าเหรอ
ฮะ
ไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้าเหรอ
เดี๋ยวรู้ถ้ากล้า
เดี๋ยวรู้ใช่ไหมอ๋อ นู่น ไปดึงจากตรงนู้นมาไปดึงสีขาวมายังอ่ะ
ดึงมาหมดแล้ว
ดึงมาหมดแล้ว นี่ ดึงจากใต้ต้นไม้เอามาใส่นี่ให้หมด มันได้ขึ้น เนี่ยไอ้รูเนี่ยหนูว่าปลูกคุณนายตื่นสายก็จะสวยน่า
ก็ค่อยทำไป
ให้มันงอกก่อนใช่ไหม
งอกก่อน
มันงอกก่อน ความสุขของนางปล่อยนางไป FC เขาถามอ่ะทำไมไม่ให้ไทยอุดรพักเมียใช้แรงงาน ใช้แรงงานเปล่า บ่ได้ใช้ ไม่ ห้ามก็ไม่ได้ เฮ้ยวันนี้ฝนไม่ตกง่ายเนาะ ดีแล้วฝนไม่ตกโอ้ตรงนั้นมีบ้านน้อยด้วย เริ่มสวยแล้ว นี่มีตังซื้อโต๊ะเหล็กสักอันนะตั้งตรงนี้นะเหมาะเลยไอ้ สวย ไทยอุดรตัดกิ่งไหนไปที่โดนแตนไอ้ข้างบนนู้นเหรอ สองอันติ โดนแตนต่อย มันมีรังไหมไอ้ที่ไอ้โดนต่อยอ่ะ มีรังไหมล่ะแตนอ่ะ ทำไปค่อยๆทำไป ปุ๋ยมะพร้าว นี่ใส่ปุ๋ยให้พร้อม
โอ้โบกมือเฉยๆ
เอา ใส่ปุ๋ยพร้อม
ไป เชื่อที่เคยเรียนมา เรื่องปลูกต้นไม้
ค่อยเดินมา ต้องงอกใช่ไหม
นี่กระถางน้อยๆก็ใส่ได้ นายตื่นสายตั้งเรียงถางเยอะ
ถางมันเยอะ
โอเค
โอเค โอเคยัง ตรงนี้โอเคแล้ว แต่ตรงเนี้ยไม่โอเค
ตรงนั้นมีมดเอามดออกกัน
ตรงนี้มีมดแดง มดแดงแล้วก็คัน โอเคแล้วบ้านเรา ตอนนี้มันก็โอเคเหมือนกันอ้ายดู มันรวมตัวกันมาแล้ว
มาโลดยิ่งอยากให้มาต้นไม้ก็จะได้แบบ
<laughs> ต้นไม้ได้ชุ่มชื่นใช่ไหม
ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ นี่หลังจากที่เราเพาะไว้แล้วก็เอามาตั้งเรียง ไว้ก่อน
อ้ายแน่จริงอ้าย ตอนผู้ในพลให้หนูอีกต้นเนี่ย <laughs> นี่ โอเคแปลน้ำโอเค
ขึ้นมาดูหลังเป็ดก่อน
ขึ้นมาดูหลังเป็ด หลังเป็ดมีอะไร อ๋อหินในบ้านมาใส่ อึ๊บ โอ้หลังเป็ดมีมดไง โอเค โอเค
ยังไงค่อยตัดหญ้าแล้ว
อ๋อตัดหญ้าแล้วอ๋อ
ใช่
โอเค
ใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งกุหลาบเรียบร้อย
ยกดีๆ มีมดด้วยนะไอ้ ตัดปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เอาดอกซากุระค่อยมาเอาดอกทิวลิปค่อยมาใส่ตรงนี้แล้วโอเคแล้วต้นไม้ตัดแล้ว ไม่น่าตัดเลยไอ้มันไม่ล่ม นี่ กุหลาบหนูก็โดน เอาไปเพาะนู่น ต้นใหญ่ขุดออก เอาต้นเล็กๆไว้ แทนที่จะเอาต้นเล็กๆเดี๋ยวต้นเล็กๆมันก็ออกดอกใช่ไหม เอาที่เขาสบายใจ ขุดต้นใหญ่ไปไว้นู่นต้นเล็กเอาออกมาปลูก โอเค โอเค สุดยอด เนี่ยแหละ ความสุขของกะทิ ได้นี่มันเมื่อไหร่มันจะออกดอกให้เราว่าไอ้นี่
พรุ่งนี้ก็ออกแล้ว
ไอเนี่ยนะพวงคามแล้วเนี่ยนะ นี่อันนี้คือต้นพวงคาม ซุ้มโอเค มันมีไฟแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาไฟมาใส่ตรงนี้ด้วย
ไฟใส่เรียบร้อยแล้ว
FC เห็นนะยัง
ยัง
เหรอ คือที่ไอ้ก็พา FC มาดูไฟ นี่ โอเคดอกกำลังออกแต่ไทยอุดรย้ายต้นมันมาก่อนจะไม่ตายเหรอไอ้
ไม่ตายแล้ว
โอ้ยหมดเยอะว่ะไอ้ โอเค นี่ก็ เนาะ ไม่ได้ทำอะไรอยู่ในบ้าน นะไปข้างนอกมาหน่อยนึง นั่นอันนี้ก็กลับมาถึงก็โอเค ฝนมาแล้วเร็วๆบุกเร็ว
โอ้ยไม่ต้องรีบหรอก อย่ามาเร่งค่อย
มันเร่งค่อย ดินใส่ ไป
เห็นไหม เยอะ
เยอะ
นี่ปึ๊บ ปึ๊บตั้งเป็นวงไว้ มา ปึ๊บ
ทำอะไร <laughs> ไม่ใช่กอง <laughs> นางไหนางไหลำหน่อยดิเป็นนางไหติ
นี่
โอเคปลูกไป
เยอะเยอะเยอะ
เยอะ
เราจะเลี้ยงไว้ให้นาง แข็งแรง แต่ตรงนี้ถ้าเป็นกระถาง เราต้องเอาไป ลงตรงกลางทีเดียวกระถางกลม
หอบแล้วก็หยุดเด้อ
นี่โอเค
โอเคหอบแล้วก็หยุด
เดี๋ยวนางก็จะ แตกพุ่มของนางเอง นี่เห็นไหมถ้าเราเอาลงตรงกลางแบบนี้ ก็จะโอเค
โอเค
เดี๋ยวนางก็จะแตกของนางเอง ต้นไม้ คุณนายตื่นสายใครปลูกไม่ขึ้นก็สุดยอดแล้ว
หนูนี่ไง
อัจฉริยะ
<laughs> หนูนี่ไง <laughs> ไอ้เคยเห็นหนูปลูกขึ้นไหม หนูนี่ไง อ่ะจบคลิปจบคลิป
มาแล้วมาแล้ว
ไปไปละโอเคละ ขอบคุณสำหรับพี่ๆเด้อฝนจะมาแล้วเร็วๆโอเค
เออ ไม่มาง่ายๆหรอก
โอเคโอเคไปไป